อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
หวาน
หวาน
มันไม่ใกล้ขนาดนั้น
แม่ น้ำจิ้มแซ่บ
ไม่เคยกินอันนี้ก่อน
ๆเดี๋ยวลุยก่อนสิ
อืมอืม
<laughs> ไม่ไม่หวาน
หวาน หวานเกิน
หวานอร่อยมาก อือหือ กุ้งกิโล กุ้งหนึ่งกิโล ปลาหมึกน่าจะประมาณสักครึ่งโลได้
แปดขีด
แปดขีดใช่ไหมคะปลาหมึกอ่าฮะกั้งค่ะ กั้งไข่ไม่ออก อันนี้ยำไข่แมงดาเหลืออยู่เท่านี้ค่ะ หอยหวานหวานจริงๆสมชื่อ หอยแครงเหลือเท่านี้ หอยแมงภู่ยังเหลืออีกครึ่งถุง
อ่า
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
สด
สดสด
หวาน
โอ้ยเสียงแม่พูดนะในคลิปเชียร์เนี่ย
เอา
หยุด
เออสวยว่ะเสียง
<laughs> แม่ใช้แอป น้องเชียร์มีคิ้วเปล่า
ไม่คิวอยู่แล้วน้องว่า
<laughs> เอาละครับ กุ้งครับ กุ้งอะไรนะครับ
กุ้งม้าลาย
กุ้งม้าลายครับ เขาเรียกกุ้งลายเสือครับ
เสือ
เรียกก็ไม่ถูกนะครับ
เออกุ้งมาอะไรเหรอพ่อคิดก็ว่าอยู่
นะครับ อร่อยครับ ปูหมดค่ะ ปูปูดองน้ำปลา
ไม่ได้กินเลยกัน
อร่อยมากเลย กล่องน้องเชียร์กินหมดเกลี้ยง จะไปซื้อมาใหม่ อร่อยไหมอร่อยไหม ต้องโทรท่าอร่อยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหคนน้อยกำลังดี
อืม
ตัวน้
เดี๋ยวรอเล่นกับน้องเขาน้องเขาซื้อแล้ว
อืมนี่กุ้งตัวใหญ่
โอ้ว้าว
อืมจิ้มจิ้ม
สุดยอด เออเออ
มา เฮ้ย
มาลุยโอ้โห
อืม หวานอร่อยกินริมทะเล
โอ้โหอร่อยมาก
อืม
สุดยอด